สวัสดีครับคนวันนี้ เราจะพามารีวิว ร้านอาหารนะครับ 4.6 ดาวสุดหล่อของผมครับอันแรกนะครับเป็นทางหน้าร้านนะครับ โอ้โหสวยสวยไหมสวยไหมเหมือนแบบ จีนๆอย่างนี้ครับผมอยากให้ออกแบบจีนๆนะครับ ญี่ปุ่นนะข้ามครับ ต่อไปนะครับ ข้างในอันนี้เป็น คอลเซ็นเตอร์นะครับ หลอกพวกคนไทยนะครับจ้างพม่ามาทำนะครับ ก็ จะมีพวก แรงงานเถื่อนครับขนพม่ามาแล้วก็มาอยู่นี้นะครับ ทุกวันนะครับ มาคอลเซ็นเตอร์ครับใคร ใครทำไม่ดีก็โดนจับไปทำเป็นอาหารกินนะครับโอเค ว่าต่อไปนะครับเป็น Delivery นะครับ Delivery แบบ ขนยาบ้ารถใหญ่นะครับ วันนี้ก็ขนประมาณ15 ล้านล็อตนะครับ ก็ นะครับก็ ยัดเงินตำรวจนะครับโอเคนะครับ มาร้านต่อไป อันนี้ Walter White นะครับคือ Breaking Bad ทำ อาหารทำพวก อาหาร แต่ความจริงเนี่ยเป็นร้านใต้ดินความจริงทำพวก ยาบ้า ยาอะไรเงี้ยก็นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตำๆนะครับ ข้างในนี้ก็เดี๋ยวพับกันเป็นสีฟ้าแล้วก็เอายัดใส่ถุงเนี่ย แล้วก็จะไปแจกจ่ายครับโอเคนะครับ ช่างมันครับ เป็นเรื่องแต่งครับทุกคนนะต่อไปก็ อันนี้ก็เป็น อันนี้เราจะเอาเนื้อพวกพม่านะครับ มาที่มันแบบทำงานไม่ดีครับเอาทำอาหารนะครับให้ ลูกค้ากินลูกค้าบอกอร่อยมากชอบนะครับโอเค ครับเอาก็ต่อไปก็เป็นข้างนอกนะครับยุงกัดนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ครับผม ต่อไปนะครับ อันนี้ก็ call center นะครับ call center เหมือนกัน อันนี้มัน หัวหน้าคนไทยคุมนะครับ คุม call center ครับใคร เตรียมที่แอบไว้อยู่แอบไว้อยู่นี้แอบกล้องมาเฉยนะคือความจริงถือมีดอยู่ ครับถ้าไม่ดีนี่ฟันทิ้งเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องแบบทำหน้าแบบยิ้มๆหน่อยถ้าไม่ยิ้มก็โดนฟันเก็บเงินเก็บเงิน เก็บเงินค่ายาบ้านะครับ ต่อไปก็ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ เผื่อวันไหนแบบตำรวจ รถใหญ่เข้ามาแบบมาตรวจค้นร้าน เราจะเอายาบ้าอย่างนี้มายัดนะครับแล้วทิ้งจะโคนะครับลง บางทีเอามาใส่เงี้ยเอามาใส่เงี้ยมันบอกเขาไม่สังเกตนะครับก็หรือไม่ก็เอา เนี่ยอันนี้ก็เอามาใส่นี่ก็ได้นะยาบ้า ครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ไฟผมจะตกแต่งเป็นร้านแบบเหมือน ร้านอาหารจีนของญี่ปุ่นครับ เนี่ยแบบเห็นไหมเห็นไหมความแบบจีนไหมจีนนะครับอันนี้ก็ รักเด็กมานะครับ เอามาเด็กเอามาขายนะครับหารายได้นะครับ ชั้นสองก็ ชั้นสองเนี่ยพับดูชั้นสองชั้นสองก็ ชั้นสองนี่เป็น ลานแบบเอา sniper ยิงนะครับพวก แบบเผื่อมีแบบตำรวจมาอย่างเงี้ยตำรวจนักแบบนี้ยิงนะครับ บางๆครับตายเลยนะครับว่างนี้ก็แบบ ชมวิวนะครับสูบบุหรี่ ดึกปุ๊บก็มามันก็ออกข้างนอกเลยครับ ไง หลังคานี้ก็หลังคาแบบ หลังคาเกรดดีนะครับสำหรับคน อีสานนะครับเราทำนะครับก็ มันจะสวยๆนะครับนี้ร้านก็ไอจนครับร้านชื่อไอจนครับ ลูกค้าที่เรามีคนมีคุณภาพหมดครับแบบไม่ใช่ลูกค้าพนักงานทุกคนมีคุณภาพหมดครับมี ตั้งแต่พนักงานพม่าที่ไปลักพาตัวนะครับมี กอร์ดอนแรมซี่นะครับกอร์ดอนแรมซี่นะครับ กับเชฟเอียนนะครับเชฟเอียนมาจ้าง ด้วยกระสุนปืนนะครับ ยาไอนะครับเนี่ยเชฟเอียนครับเชฟเอียนเชฟเอียนนะครับยิ้มนะครับ ยิ้มนี่ก็หลอนยาใช่ ครับนี่ก็ยิ้มเหมือนกันนะคือทุกคนทั้งงานร้านยิ้มหมดเลยนะครับไม่ ยิ้มหมดเลยนะยิ้มต้อนรับลูกค้านะครับผม ถ้าวันไหนก็เศร้าก็ สูบยานะครับก็หายนะครับ แหลกชิบหาย อันนี้อ๋อลืมอันนี้เป็น แบบยาบ้าครับหลายรสหลายรสชาติชิมชิบชิบชิบอร่อยนะครับมีทั้งยาบ้ายาไอยาอีนะครับโอ้มี ผิวหินขัดพม่านะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็ มีขนมปังช่วยจำนะครับ อันนี้ก็ต้นไม้ก็เอาอย่า เพิ่มที่มันเปลี่ยนสีเพราะว่าก็เผลอไปยัดยาไอลงไปแล้วมันก็กลายพันธุ์ครับต้นไม้ครับกลายเป็นแบบ ปลอมแล้วมันซากุระ ก็ตำรวจก็ไม่เห็นครับ อันนี้ก็เป็นแบบ ที่กดนะครับ โอ้ดูอันนี้ได้รางวัลนะ ผมอยากนำเสนอมากได้รางวัล มิชลินสตาร์นะครับ แต่เป็นใต้ดินครับ อันนี้ก็ไปขโมยเข้ามาเป็นทองไปขายครับ เห็นทองไม่ขายหมดเลย2 อันนะครับเพราะรวยแล้วไง ที่อันนี้เห็นใหญ่ๆหน่อยก็เอายัดยาบ้าใต้โต๊ะนะครับก็นั่นแหละนะครับแล้วก็โอ้โหจบแล้วนะครับเป็นไงร้านผมนี่ ได้คะแนน 4.6 สตาร์ครับ ทุกคนที่มาใช้บริการให้คะแนนดีหมดครับเพราะร้านเรามั่นใจดีนะครับ อะไรวะไม่ใช่ร้านเราดีนะครับให้บริการทุกระดับเลย ให้ บริการสุดระดับทุกประทับใจนะครับ คน ใครชอบนะครับ กดไลค์ได้นะครับ นี่กดไลค์ มีเดี๋ยวอีกสักพักจะมีบริการแบบเหมือน LINE MAN ด้วยเอามาส่งถึงบ้านครับ แล้วจะส่งไก่ไปไก่ยัดยาไอนะครับส่งไปนะครับโอเคนะครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็ กด subscribe นะครับ เดี๋ยวจะ ฮะ